จนถึงวันนี้ก็ ขอโทษ พี่เสก ในการช่วยไม่ได้ ทำกันก็ทำเต็มที่แล้ว ถ้าแลกได้ให้ ให้เขา มาอยู่ที่นี่ให้กัน รับตรงนั้นแทน จะดีมาก ให้การไปติดแทนจะดีมาก พี่เสกเขาไม่ได้เป็นคนไม่ดีอะไรเลย อย่าใจร้ายกับเขา แล้วเมื่อวานก็ไปเยี่ยมเขาตอน เช้าสายหน่อยประมาณสิบ โมง ไปถึงอะค่ะ ไปถึงประมาณสิบโมง เกือบไม่ได้เยี่ยมแล้วเพราะว่าใส่กระโปรงสั้น แต่ว่าการไม่รู้กฎนี่ แล้วก็เขาก็เคลียร์ให้ได้ก็ตอนแรกให้คนรีบวิ่ง ไปซื้อกางเกงวอร์มอะไรมาเร็วๆ แล้วก็เข้าไป เขาน่าสงสาร แกไม่ได้ดูโซเชียลอะไรเลยนะ ไม่ได้ ไม่ได้ดูไลน์ไม่ได้ดูโซเชียลไม่อะไรทั้งนั้นมีแต่นอนแล้วก็กินแล้วก็ ร้องไห้มีอยู่แค่เนี้ย เห็นน้องบอกว่า ในโซเชียลอะทุกคนเขาสงสารพี่เสกเขาบอกว่า ไม่รู้อะน้องมันเล่าให้ฟังบอกว่าเขาเขาสงสารเห็นใจพี่เสกว่า แบบ ให้กำลังใจหรืออะไรประมาณเนี้ยบอกว่าแบบพี่เสกยังกล้าหาญ ไม่หนีไม่อะไรก็ก็ก็เข้าไปอย่างแบบ ลูกผู้ชายก็ขอบคุณทุกคน ก็ขอบคุณแฟนคลับทุกคนของพี่เสก แต่ไม่เข้าใจว่า เหตุที่มันเกิด เพราะว่าเขาเป็นไบโพล่าจริงๆ เขาไม่ได้เป็นอาชญากร ไบโพล่ากับคนบ้ามันต่างกันนะคะไบโพล่าอันตรายกว่าคนบ้าเยอะนะคะแล้วก็ทรมาน คนบ้าก็แค่คนบ้าก็ไปอยู่ศรีธัญญาไม่รู้เรื่องอะไรหรอก แต่ไบโพล่าเนี่ยถึงขั้นแบบ สามารถฆ่าตัวตายได้ เมื่อวานก็ไปทำธุระให้เขาทั้งหมดให้เรียบร้อยเมื่อวาน เขาอยากได้อะไรก็ไปจัดการให้หมดแล้ว แล้วเขาก็ก็สัญญาว่า จะมาไปเยี่ยมทุกวัน แล้วเมื่อวาน ก็คุย ก็ไม่ได้ร้องไห้ แต่พอลุกขึ้นมา กำลังจะออกไปก็ตะโกนคุยกับเสกวางโทรศัพท์ ก็บอก เดี๋ยวมาเยี่ยมทุกวันนะ เดี๋ยวข้ามาเยี่ยมทุกวัน พรุ่งนี้เจอกันนะ ก็คือวันนี้ แล้วพี่เสก ตอนที่นั่งอยู่ เขาก็เข้มแข็งนะเขาก็ยิ้มเขาก็ทำตาแล้วก็เล่าให้เขาฟังว่าน้องบอกว่า ทุกคนอะ ในโซเชียลอะ เขาชื่นชมเธอแล้วก็ ทุกคนเขาก็บอกว่า ให้กำลังใจเธอแล้วก็ชื่นชมเธอแล้วก็ อะไรนี่แหละจำไม่ได้ พี่เสกเขาก็สดใสหน้าหน้าตาสดใสนะ แต่พอลุกขึ้นจะกลับแล้ว เดี๋ยวการมาเยี่ยมทุกวันนะ ไม่พอ เขาก็ยืนมอง แล้วเขาก็น้ำตาคลอ เจ้าภาพทุกคนเดี๋ยวการติดต่อไปไม่ต้องกังวล ตอนนี้กันขอพักแป๊บหนึ่ง แล้วใครก็เห็นเขาน้ำตาคลอ ตาแดง แล้วพอออกมา ก็เพิ่งรู้ว่า เยี่ยมได้แค่อาทิตย์ละสามวัน จันทร์พุธศุกร์ เมื่อวานวันพุธวันนี้มาพฤหัสการไปเยี่ยมไม่ได้ ฉันพยายามบอกคนที่ติดต่อทาง ข้างใน ได้ไว้ว่าเขาให้เยี่ยมแค่จันทร์พุธศุกร์ วันนี้ไม่ต้องรอแต่วันนี้การสั่งอาหารอะไรไว้ให้หมดแล้ว สั่งอาหารพิเศษทุกอย่าง เขาให้เขาให้สั่งสองมื้อ สั่งตอนกลางวันกับตอนเย็น เอาไว้ให้ อาหารอย่างดีไว้ให้หมดแล้วเราก็ซื้อข้าวของเครื่องใช้อย่างดีทุกสิ่งทุกอย่างที่แกต้องต้องการหรืออยากได้ไว้ให้หมดแล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปซื้อเพิ่มเพราะว่าแกจดไว้ว่า มันยังมีที่ขาด ออกจากการก็จดไว้แต่เมื่อวานซื้อแต่ออกมาซื้อเพิ่มไม่ทัน ก็พรุ่งนี้จะไปแต่เช้าแล้วก็จะไปซื้อให้ เงินเขาให้ฝากให้ได้แค่เดือนละหนึ่งหมื่นห้าพัน การก็ไปฝากไว้ให้หมดละ เดือนละหนึ่งหมื่นห้าพันบาทเมื่อวานก็ฝากแล้ว แต่เพื่อนๆไม่ต้องห่วงนะ เขาไม่ได้ติดขนาดนั้นหรอก เพราะว่า เขาเป็นคนดี เดี๋ยว เบื้องบน ก็คงต้องเมตตา เขาเป็นไบโพล่าทำให้ก่อเหตุแบบนี้กับปัญหาครอบครัวเป็นไบโพล่ามาสิบเก้าปีกว่าเขาไม่ได้เป็นอาชญากร ต้นเหตุมันจากโรคที่เขาเป็น แต่อยู่ในนั้นเขาก็โอเคอยู่ มีคนคอยดูแล มีคนคอยดูแลสองคน เขาก็ได้นอนสบาย แล้วก็ มีคนซักผ้าอะไรอย่างนี้ให้ แต่ก็ต้องดูแลเขา คนที่ช่วยดูแลพิเศษสองคนนั้นด้วยก็เราก็สั่งอาหาร ให้เผื่อสองคนนั้นด้วยเหมือนกับพิเศษทั้งหมด เขาให้สั่งได้สองครั้งคือตอนกลางวันกับตอนเย็น แล้วก็สั่ง พิเศษอาหารพิเศษไปให้เขา กินสามคนให้เขาเหมือนกันหมด เพราะเขาต้องดูแลพิเศษ ต้องซักเสื้อผ้าพิเศษทำไม่เป็นหรอก คนที่จ้างมาจับงานไว้เจ้าภาพทุกคนไม่ต้องกลัวไม่ต้องห่วงไม่ต้องกลัวนะคะ ขอเวลาสี่ห้าวันให้การตั้ง ตั้งหลักก่อน เดี๋ยวกัน จะรีบไปประสานไปเพราะนี่กายไม่ได้จับโทรศัพท์เลยครั้งแรกกายไม่เคยเปิดโซเชียลดูอะไรเลย ครั้งแรก แล้วก็ไลน์ก็ไม่ได้เปิดใครโทรมาก็ไม่รู้ไม่เพราะว่าการไม่ไม่ได้อยู่กับโทรศัพท์อันนี้ให้คนเอาโทรศัพท์มาให้บอกว่า อันจะไลน์บอก สองคืนแล้วที่นอนโดยไม่มีเขาที่นอนโดยติดต่อเขาไม่ได้การฝันเห็นเขาทั้งคืน ทั้งสองคืนเลย การไม่สบาย กายไม่สบายเสกก็ไม่สบายลูกก็ไม่สบาย การขอให้เขากลับมาดูแลการกับลูกเถอะ ใส่ อี เอ็ม อะไรก็ได้ ไม่งั้นกันไม่อยากอยู่กันก็อยากตาย แต่เดี๋ยวบอก เจ้าภาพทุกคน ไม่ต้อง กังวลเรื่องเงินนะคะ เพราะว่าการไม่ได้หายไปไหนก็อยู่บ้านเหมือนเดิมแต่ว่า ตอนนี้ยังไม่สามารถทำอะไรได้ นะขอเวลาประมาณสี่วัน ตั้งแต่ ตั้งแต่วันนั้นอะจนจนวันเนี้ย กานต์ไม่ได้ทำอะไรเลย มีแต่นอน นอนกับกินกับนอนกับกิน กินกับนอนไม่ได้ลุก หยิบโทรศัพท์หรืออะไรเลย วันนี้ก็เลย เพิ่งมาหยิบว่าแต่ไม่เคยได้อ่านแต่ไม่ได้อ่านอะไรใครของใครอะไรไลน์อะไรทั้งนั้นเลยนะคะ เพราะว่ามัน มันไม่มีสมาธิ แล้วก็ ก็เลยยังไม่ได้ติดต่อใครด้วย ก็เลยมาไลฟ์บอกว่า ขอเวลาอีกสักสี่วันก็เลย กินเยอะมากเลยค่ะ กินขนม กินขนมเยอะ เดิน กินแล้วก็หลับ หลับก็กิน กินแล้วก็หลับ ก็ไม่ต้องห่วงนะคะ หมายถึงว่างาน ในข้างที่วางแผนกันไว้ที่จองกันมา ขอพักแป๊บนึง สามสี่วันก็น่าจะ ลุกได้แล้วค่ะ <laughs>